ระบบต่อไปเป็นเรื่องของระบบยาค่ะ โดยระบบนี้นะคะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ขจรศักดิ์นพคุณค่ะ ท่านจะมาพูดคุยกับเราให้ได้รับทราบนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ค่ะ
ก็เรียนท่านคณบดีเรียนผู้อำนวยการแล้วก็เรียนหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก็ผมก็เป็นตัวแทนของระบบจัดการด้านยานะครับเนาะก็จะขออนุญาตผมขอสองเรื่องเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมสองเรื่องต่อกันนะครับก็คือระบบยาแล้วก็แล้วก็ระบบ IC นะครับไม่ต้องกังวลครับระบบ IC ในวัน present จริงเป็นอาจารย์โรมานี present นะครับไม่ใช่ผมนะครับเนาะนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้อาจารย์ติดธุระก็เลยว่า จะขอมาอนุญาตมาทั้งสองระบบเนี่ยผมจะพูดต่อกันไปเลยแล้วก็ขออนุญาตมาสื่อสารในประเด็นสำคัญในที่ทางทีมในแต่ละทีมได้รวบรวมมาแล้วก็ต้องการสื่อสารไปถึงหน้างานว่าเวลาเราที่จะตรวจ เอ เอช เอ จริงๆแล้วเนี่ยหน้างานจะเจออะไรแล้วก็อยากจะสื่อสารให้คุยกันให้ตรงประเด็นกันแล้วก็อยากให้ทุกท่านกลับไปดูในหน่วยงานของตนเองนะครับว่าประเด็นเหล่านี้ที่แต่ละทั้งสองทีมคือทีมพัฒนาระบบยาแล้วก็ทีม IC เนี่ยได้รวบรวมมาเนี่ยในส่วนหน่วยงานของท่านเนี่ยต้องไปปรับปรุงหรือว่าต้องไปแก้ไขยังไงนะครับแล้วก็ถ้าต้องการความช่วยเหลือยังไงติดต่อทีมได้เลยนะครับในตลอดหนึ่งเดือนนี้ทั้งทางทีมเภสัชนะครับทีมระบบยาแล้วก็ทีมในส่วนของ IC พร้อมขึ้นไปช่วยเหลือนะครับเนาะแต่ว่าอย่างน้อยช่วยกันส่งสัญญาณมาว่ามีปัญหายังไงนะครับในส่วนแรกคือส่วนของระบบยาครับระบบยาก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างที่อาจารย์เศรษฐพงศ์พูดไปแล้วก็เป็นส่วนของ เอ็ม อี ดี Square นะครับคือเรื่องของ Medication Safety แล้วก็ Digital Transformation Hospital ก็จะเกี่ยวกับระบบยาเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย keyword สำคัญเลยของทีมระบบยาก็คือว่าเรานำเทคโนโลยีนะครับมาออกแบบระบบเพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัยนะครับนี่คือเป้าหมายเลยนะครับนะของทีมระบบยาของโรงพยาบาลซึ่งแน่นอนระบบยาไม่ได้ประกอบไปด้วยเภสัชกรอย่างเดียวครับนะครับระบบยาประกอบไปด้วยแพทย์พยาบาลเภสัชนะครับเนาะนะฮะครบทั้งทีมที่ดูแลคนไข้แล้วก็ทีมที่เป็น back office ทั้งหมดท่านจะเห็นว่าระบบนี้เนี่ยจะดำเนินการได้เนี่ยเริ่มต้นแน่นอนฮะแพทย์เป็นผู้สั่งยามีการเขียนออเดอร์มีการบันทึกคำสั่งยาแล้วก็มีการสั่งยาลงซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราสั่งสั่งผ่าน เอส เอ็ม ไอ คือเป็นการเรื่องของ transcribing เมื่อสั่งแล้วคนที่จะจ่ายยาออกไปก็คือเภสัชกรเภสัชกรก็เป็นผู้จ่ายยาเป็นผู้ verify คำสั่งของแพทย์มีการตรวจสอบแล้วก็จัดแล้วก็จ่ายยายาจะไปถึงคนไข้ได้ก็ต้องอาศัยทีมที่ administer ยาก็คือทีมพยาบาลนะครับอันทีมฝ่ายการพยาบาลก็เป็นผู้ตรวจสอบคำสั่งแล้วก็บริหารยาสุดท้ายให้ยาไปเสร็จแล้วต้องมีการมอนิเตอร์คนไข้โดยทั้งสามทีมนี้เป็นคนช่วยกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าระบบนี้ทั้งระบบเนี่ยมันจะดำเนินการไปได้เนี่ยต้องอาศัยทุกส่วนนะครับฉะนั้นส่วนใดส่วนหนึ่งไม่สามารถทำให้ระบบนี้สมบูรณ์ได้และคนไข้ปลอดภัย แต่ส่วนใดส่วนหนึ่งแค่ส่วนเดียวนะครับทำให้ระบบนี้ไม่ปลอดภัยได้ครับนะครับเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงจะต้องช่วยกันนะครับเนาะให้ระบบนี้ปลอดภัยกับคนไข้มากที่สุดนะครับท่านจะเห็นว่าเราใช้ระบบต่างๆ เช่น e-cardex หรือว่า Clinical Decision Support System เรามีระบบต่างๆ เยอะแยะครับ ซึ่งทั้งเรื่องของ robot เรื่องของ e-prescription นะครับ MedReconcile แล้วก็ ซี พี โอ อี ซึ่งเราเริ่มปรับเพิ่มปรับเพิ่มไปแล้ว ทุกคนก็คงเริ่มเห็นแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราจะกลายเป็น fully อี เอ็ม อาร์ เป็นโรงพยาบาลที่เป็น fully อี เอ็ม อาร์ ทั้งหมดนะครับ ไปจนถึงตอนนี้เราเริ่ม ซี พี โอ อี แล้ว แล้วก็ PACS แล้วก็ Digital Lab ก็จะตามมานะครับฉะนั้นอย่างที่อาจารย์เศรษฐพงศ์ได้ทุกได้เรียนทุกท่านไปแล้วสำหรับระบบยาแล้วสิ่งที่ต้องเป็นก็คือ zero event ของระบบยาก็คือการแพ้ยาซ้ำครับ จะต้องไม่มีการแพ้ยาซ้ำใน องค์กรของเรานะครับเนาะการแพ้ยาซ้ำเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็เภสัชก็จะต้องช่วยกัน แพทย์แน่นอนฮะจะต้องเป็นผู้ตรวจสอบประวัติแพ้ยาคนไข้ แล้วก็ ดูเรื่องของประวัติแพ้ยาต่างๆ พยาบาลครับจะเป็นผู้ช่วยคัดกรองประวัตินะครับเนาะแล้วก็ทั้งการให้ยาครั้งแรกต้องมีการสอบถามประวัติการแพ้ยา แล้วก็แจ้ง เรื่องของการแพ้ยาแล้วก็ดำเนินตามแนวทางที่เรากำหนด ส่วนเภสัชกรเนี่ยทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนะครับเขาจะช่วยการตรวจสอบประวัติคนไข้อีกครั้งหนึ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะเน้นที่วอร์ดก็คือว่ายาทุกอย่างเนี่ยมีที่สต็อกที่วอร์ดยาที่สต็อกไว้ที่วอร์ดเนี่ยก่อนจะเอามาใช้กับคนไข้หนึ่งควรให้แพทย์คีย์ในระบบก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดคนไข้เกิดแพ้ยาตัวนั้นมันจะ pop up ขึ้นมา หรืออันที่สองถ้าคิดว่าสงสารคนไข้จริงๆ ตามแพทย์ไม่ได้ ก่อนจะใช้ยากับคนไข้ให้ถามก่อนว่าเขาเคยแพ้ยาหรือไม่นะครับซึ่งเราเรามีระบบเยอะแยะครับในการที่จะบอกว่าคนไข้คนนั้นแพ้ยา เช่น มีบัตรแพ้ยาประจำตัวคนไข้ pop up ใน เอส เอ็ม ไอ สติ๊กเกอร์อยู่หน้าชาร์ตผู้ป่วย แล้วก็สติ๊กเกอร์ที่ชื่อผู้ป่วย เพราะฉะนั้นในด้วยระบบ สามสี่ ระบบนี้เราจะต้องเป็น zero event คนไข้ต้องไม่แพ้ยาซ้ำครับ แต่เราก็มีคนไข้แพ้ยาซ้ำครับ กรณีเคสนี้ก็คือฟ้าสั่งมาแล้วครับนะครับ ฟ้าสั่งมาให้เขาแพ้ยาซ้ำครับ จะเห็นว่าระบบทุกอย่างที่เราวางไว้นะครับ ยาตัวนี้คือ ondansetron คนไข้แพ้อยู่แล้วครับ ปรากฏว่าแพทย์สกรีนตอนตอน screening คัดกรองก็ไม่ได้มีการบันทึกประวัติเรื่องการแพ้ยา มาที่แพทย์ครับสั่งยามี pop up เตือนแล้วนะครับ แต่กดปิดไม่อ่านนะครับเนาะนะครับ พอเภสัชนะครับเภสัชลืมทวนสอบประวัติแพ้ยากับคนไข้นะฮะระบบไอทีไม่ได้แสดง พอมาถึงพยาบาลจะให้ยาถามคนไข้แล้วนะครับ ว่าแพ้ยาอะไรหรือเปล่า แต่คนไข้ใส่หูฟังครับ ฟังเพลงอยู่ก็เลยไม่ตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยฮะก็จะเห็นว่า ฟ้าสั่งมาจริงๆครับนะครับให้แพ้ยาซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้นะครับ ถึงเป็นการใช้ระบบมาออกแบบนะครับเนาะนะฮะอันต่อมาครับ Zero Harm ครับที่สำคัญก็คือเรื่องของ High Alert Drug นะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทของแต่ละส่วนนะครับเนาะในส่วนของพยาบาลเนี่ยนะครับจะเห็นว่าบทบาทเยอะแยะไปหมดเลยทางทีมฝ่ายการพยาบาลเนี่ยมี แนวทางชัดเจนอยู่แล้วในการป้องกันนะครับเนาะหรือการมอนิเตอร์คนไข้ไม่ให้เกิด harm จากการใช้ยานะครับ ทีมเภสัชก็จะดูในเรื่องของระบบการสั่งยาเป็น once daily dose แล้วก็เรื่องของการเตรียมยาเคมีบำบัดนะครับในแพทย์ส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือต้องมีการเฝ้าการติดตามนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นกลุ่ม High Alert Drug ทั้งหลายนะครับที่ผมว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว เรามียาทั่วไป ยี่สิบสอง รายการ ยาเสพติด สิบห้า รายการ แล้วก็ยาเคมีบำบัด ห้าสิบสี่ รายการ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องใช้ยาเหล่านี้ หน่วยงานไหนต้องใช้ยาเหล่านี้จะต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางต่างๆครับนะครับในการที่ป้องกันนะครับไม่ให้เกิด harm จาก High Alert Drug นะครับ ด้านซ้ายนี่ก็คงเป็นเป็นเป็นเรื่อง routine แต่ผมอยากเน้นทางด้านขวาครับนะครับ จะเห็นว่ายาทั้ง สาม กลุ่มที่ผมพูดไปเนี่ยเมื่อมีการให้แล้วต้องมีการบันทึกนะครับนะครับนะในใน medical administration record ที่เป็น High Alert Drug นะครับ การเก็บยาครับสามกลุ่มนี้เก็บไม่เหมือนกับยาปกติใช่ไหมครับ ถ้าเป็นยาที่ความเสี่ยงสูงต้องเก็บแยกจากยาอื่น ติดป้ายให้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มยาเสพติด วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทต้องอยู่ในล็อกเกอร์นะครับ ต้องมีตู้ล็อกเก็บกุญแจให้ชัดเจนว่ากุญแจอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยาเคมีบำบัดเก็บแยกจากยาอื่นนี่ฝากทุกวอร์ดครับนะครับ ถ้าวอร์ดไหนใช้ยา สาม กลุ่มนี้ขอให้ดูตรงในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขณะที่ให้ยาต้องมีการติดป้าย High Alert Drug ยาเคมีบำบัดนะครับ ก็ต้องมียาติดป้ายให้ชัดเจนนะครับเนาะอันนี้คือสิ่งที่ทางทีมระบบยาอยากจะฝากย้ำและที่สำคัญครับเพื่อป้องกันไม่ให้ harm ไปถึงคนไข้ นั่นคือการมอนิเตอร์คนไข้นะครับในการให้ยาทั้งหมดทั้ง สาม กลุ่มนี้นะครับว่าเมื่อมีการให้เนี่ยจะต้องมีระบบการมอนิเตอร์ที่ชัดเจนนะครับประเด็นที่สองครับก็คือเรื่องของการจัดเก็บยาครับ อันนี้ก็คือเป็นตู้เก็บยาที่อยู่ในวอร์ดต่างๆ ถ้าวอร์ดไหนมีตู้เก็บยาขอช่วยเช็คด้วยนะครับว่าตู้วางอยู่ในตำแหน่งที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีระบบไฟสำรองนะครับ มีการติดตามอุณหภูมินะครับนะครับมีการบันทึกอุณหภูมิตู้แช่เย็นนะครับ ติดตามการแจ้งเตือน แล้วก็มีแผนปฏิบัติสำรองเมื่อถ้าอุณหภูมิออกนอกช่วงจะทำยังไงนะครับ แล้วก็การจัดเรียงยาครับ เรียงไว้ตรงกลางตำแหน่งกลางตู้เย็นนะครับ แล้วก็บริเวณที่เป็นพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ แล้วก็ first expire first out เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่จะไว้ก็คืออยู่ตรงส่วนกลางตรงนี้นะครับเนาะส่วนบนกับส่วนล่างก็ไม่ควรจะไว้ แล้วก็เมื่ออุณหภูมิออกนอกช่วงนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็ ถ้าอุณหภูมิไม่กลับเข้าช่วงภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ก็ให้ย้ายไปที่อื่น แจ้งช่างตู้เย็นหรือติดต่อเภสัชเพราะฉะนั้นอันที่สองที่อยากจะฝากแต่ละวอร์ดที่มีตู้เก็บยาครับนะครับ มีตู้เย็นเก็บยาจะต้องเข้าไปสำรวจนะครับ ติดปัญหาตรงไหนแจ้งมาทางเภสัชได้นะครับ แล้วเราไปช่วยกันแก้ไขก่อนที่ เอ เอช เอ จะเข้ามาตรวจนะครับ อันต่อมาครับ ยาที่วอร์ดไหนที่มีการใช้ยาที่เป็น multiple dose ครับ ต้องมีการระบุชัดเจนครับ ว่ายา multiple dose นั้นเปิดใช้วันแรกเวลาวันเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ และยานั้นจะหมดอายุวันเวลาเท่าไหร่นะครับ ระบุให้ชัดเจนสำหรับยา multiple dose แล้วก็มีระบบการทำงานที่ชัดเจนคือต้องมีการเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะ aspirate ยาออกมา และถุงทิ้งขวดยาต่างๆครับในแต่ละวอร์ดนะครับเนาะจะต้องสื่อสารกันครับนะครับให้ทราบว่าเรายาแต่ละอันทิ้งในถุงแบบไหนอย่างไรนะครับประเด็นที่สี่ครับนะครับก็คือเรื่องของการทำ Med Reconcile นะครับ Med Reconcile เนี่ยจะเป็นอันที่จะช่วย ไม่ให้เกิดในเรื่องของเอ่อทั้งในเรื่องของการแพ้ยาซ้ำทั้งในเรื่องของ harm ต่อคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ verification clarification reconcile แล้วก็ transmission แต่ละวอร์ดขอให้ดำเนินการทำแต่จริงๆเรามีการมอนิเตอร์อยู่แล้วเราก็จะไปช่วยในแต่ละวอร์ดอยู่แล้วทีมเภสัชเข้าไปช่วยอยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้จะเห็นว่านี่เป็นระบบของ Med Reconcile ครับนะครับก็คือว่าควรจะทำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่คนไข้ admit นะครับเนาะนะครับแล้วก็มีการ list item ต่างๆที่สำคัญครับที่สมาคมเภสัชกรรมโรงพยาบาลมาตรวจเราเนี่ยเขาอยากให้มีการระบุให้ชัดเจนว่าคนไข้ได้ยาเหล่านั้นโดสสุดท้ายมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ยานั้นจะให้ต่อไหมหรือจะหยุดนะครับแล้วก็สุดท้ายต้องมีการ cross check อันนี้คือเป็นระบบมี Med Reconcile ที่ควรจะต้องดำเนินการในแต่ละวอร์ดละนะครับเนาะนะฮะอันนี้ก็คือเป็นบทบาทหน้าที่ของแต่ละส่วนนะครับทางแพทย์พยาบาลและก็เภสัชในเรื่องของบทบาทของ Med Reconcile นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าวอร์ดไหนยังมีปัญหาทั้งในเรื่องของการทำ Med Reconcile ว่าทำไม่ได้นะครับนะทีมไม่เข้าใจว่าทำยังไงติดต่อเภสัชได้เภสัชพร้อมไปช่วยเหลือนะครับวอร์ดไหนแพทย์ไม่ค่อยทำรายงานมาได้นะครับผมก็จะแจ้งผอ.นะครับนะผอ.ก็จะไปจัดการต่อให้นะครับเนาะนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันนี่เป็น สามสี่ ประเด็นครับที่ทีมเภสัชฝากมานะครับเนาะทีมระบบยาฝากมาสุดท้ายก็คือเพื่อ patient safety นะครับอันนี้คือส่วนของระบบยานะครับอันที่สองครับผมขออนุญาตต่อไปเลยนะครับเนาะนะฮะก็คือเอ่อระบบ IC แป๊บนึงนะครับ เอ๊ะ อ๋อครับ จะได้ใช้เวลาไม่มากนะครับเนาะโอเคฮะ โอเคครับ อันที่สองครับก็คือเป็นทางระบบ IC ที่ฝากมานะครับเนาะนะฮะก็โดยทีมคณะกรรมการป้องควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคติดเชื้อ สไลด์ทั้งสองเซตทั้ง IC และระบบยาไม่ใช่สไลด์ที่เราจะ present จริงวัน เอ เอช เอ นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการที่เรามาสื่อสารให้ทุกท่านเท่านั้นเองนะครับในส่วนของ IC ครับนะครับอันนี้ก็ท่านผอได้พูดไปแล้วอาจารย์เศรษฐพงศ์ได้พูดไปแล้วนะครับก็อยู่ในส่วนของ comprehensive medical care comprehensive treatment นะครับแล้วก็ vision mission อะไรพูดไปหมดแล้วนี่ผมผ่านไปเลย ส่วนของ IC ที่สำคัญครับ keyword ที่สำคัญของ IC ก็คือว่าครั้งที่แล้วที่ เอ เอช เอ เขามาตรวจเนี่ยเขาบอกว่าให้ IC เนี่ยควรจะต้องมีการนำข้อมูลที่เกี่ยวกับการติดเชื้อในโรงพยาบาลมาใช้ประโยชน์ มีการวิเคราะห์กลุ่มเสี่ยงนะครับจัดระดับความสำคัญให้ครอบคลุมนะครับแล้วก็ทำในเฉพาะโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงของทางโรงพยาบาล ซึ่งทางนี้ทางทีม IC จัดการเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยววัน Present จริงอาจารย์ลมมณีก็คงจะแสดงข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็แผนงานต่างๆของทีม IC ให้นะครับนะอะไรบ้างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วง สาม สาม ปีที่ผ่านมาจาก AHA ครั้งที่แล้ว มีการปรับโครงสร้างและก็การดำเนินงานนะครับที่มีทั้งระดับผู้บริหารและก็การบริการ มีการขยายพื้นที่ดำเนินการเพื่อควบคุมการใช้ยาต้านจุลชีพนะครับแล้วก็ควบคุมการป้องกันการติดเชื้อดื้อยานำสารสนเทศมาใช้นะครับแล้วก็มีการดำเนินงานตามสถานการณ์โดยเฉพาะโรคของโควิดนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางของทีม IC นะครับนะก็คือเป็นตาม STAIR นะครับอย่างที่อาจารย์เศรษฐพงศ์กล่าวนะครับนะนี่ก็เป็นระบบของ IC ทั้งหมด ก็มีเรื่องของ target surveillance ปฏิบัติตาม bundle of care นะครับมีการปรับเปลี่ยนตามปัญหาผู้ป่วยที่เกิดขึ้นใช้ดิจิทัลแล้วก็พร้อมกับรับมือกับวิกฤต ที่ผมต้องการสื่อสารหรือทาง IC ฝากสื่อสารมาอันนี้ครับก็คือเรื่องของการติดเชื้อในโรงพยาบาล ซึ่งเกี่ยวข้องกับทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ ventilator associated pneumonia catheter associated UTI นะครับนะ central line associated bloodstream infection แล้วก็ surgical site infection ฉะนั้นเรามี target ชัดเจนทั้ง สี่ ตัวนี้ในวอร์ดของท่านดูแลคนไข้ตรงส่วนไหน ก็ต้องรู้ว่ามันมีการมอนิเตอร์ตรงนี้อยู่นี่เป็นการป้องกันนะครับหรือเป็น target สำหรับเป้าหมายของเราในทีม IC ที่เราดูใน สี่ ข้อนี้นะครับแต่ละอันนี้ผมให้ดูเร็วๆนะครับ เช่น ventilator associated pneumonia เนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นมากในช่วง สองถึงสาม ปีหลัง ยังไงก็ตามเนี่ยในเรื่องของ bundle of care ก็มีการมอนิเตอร์โดยทีม IC อยู่ตลอดฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากเน้นก็คือว่า สี่ infection นั้นในวอร์ดไหนหรือหน่วยงานไหน มีโอกาสเกิด สี่ infection นั้น ขอกลับไปรีวิว bundle of care นะครับเนาะนะครับว่าแต่ละแต่ละวอร์ดเนี่ยและในในหน่วยงานทุกท่านรู้แน่นอนนะครับว่า bundle of care ในการป้องกัน สี่ infection นั้นเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างนะครับเนาะนะครับส่วนนี้เป็นของอ่า CAUTI นะครับเนาะนะฮะก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับและนี่ก็เป็น bundle of care ของ CAUTI ค่อนข้างดีนะครับเนาะและอันสุดท้ายก็คือเรื่องของ CLABSI นะครับ CLABSI ก็โอเคครับอันนี้เป็นเรื่องของ IC ละช่วงไหนที่มีpeak มากขึ้นเขาก็ไปจัดการนะครับมีการเข้าไปมอนิเตอร์แล้วก็การจัดการนี่ก็เป็น bundle of care ของ CLABSI ซึ่งผลการปฏิบัติเนี่ยค่อนข้างดี อันนี้อันที่หนึ่งที่จะฝากไว้คือดู infection ที่จะเกี่ยวข้องนะครับ อันที่สองครับนะครับนี่ก็เป็นสไลด์ที่ทางพี่อารีฝากมาทั้งหมดนะครับนะว่าขอให้สื่อสารกับหน้างานนะครับนะว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง อันที่หนึ่งครับแน่นอนฮะ hand hygiene นะครับเนาะเป็นสิ่งที่พูดง่าย แต่เป็นสิ่งที่ทำยากนะครับเนาะนะฮะก็คืออุปกรณ์ที่สนับสนุนทั้งหลายทั้งแอลกอฮอล์ hand rub สบู่ล้างมือกระดาษผ้าเช็ดมือขอเตรียมให้พร้อมในแต่ละวอร์ดของตัวเองนะครับอ่างล้างมือก็อย่าเอาอะไรไปขวางให้คนเดินเข้าไปล้างมือไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างต้องมีให้พร้อมนะครับรณรงค์กิจกรรมทำความสะอาดมือภายในหน่วยงาน แล้วก็ต้องมีการสังเกตและติดตามมีข้อมูลภายในหน่วยงานด้วย ในแง่ของ isolation precaution ครับคนไข้ที่ติดเชื้อดื้อยา คนไข้ที่ติดเชื้อจากการสัมผัสเช่น คนไข้ที่เป็น C. difficile นะครับมีแนวปฏิบัติยังไงในแต่ในหน่วยงานของท่าน ถ้าท่านต้องสัมผัสกับคนไข้เหล่านี้ คนไข้วัณโรคหัดสุกใสนะครับจะมีการแนวทางอย่างไร อันนี้ในแต่ละหน่วยงานนะครับถ้าเจอคนไข้เหล่านี้จะต้องมีแนวทางนะครับ ถ้างงหรือว่าไม่เข้าใจยังไงสามารถติดต่อทาง IC ไปช่วยได้นะครับ ด้านอุปกรณ์ที่จัดใช้กับผู้ป่วยครับก็ FIFO นะครับ first in first out นะครับเนาะจัดอย่างเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆ ดูให้ดี อุปกรณ์ปราศจากเชื้อดูซิว่าหมดอายุหรือยังอย่าให้อย่าให้ค้างแล้วเขาไปค้นเจอนะครับว่าหมดอายุไป สาม เดือนแล้ว แล้วยังอยู่ในตู้อยู่นะครับเนาะแล้วก็การรับส่งอุปกรณ์ปราศจากเชื้อของผู้หอผู้ป่วยนะครับเนาะก็มีแนวทางที่ชัดเจน ระบบ tracking system แล้วก็ของอะไรบ้างในวอร์ดเราที่เป็น single use จริงๆ ควรต้องเป็น single use แต่เอามา reuse อันนี้ก็ต้องดูระบบว่าระบบทำเรียบร้อยนะครับ กระบวนการ reuse และตรวจสอบคุณภาพก่อนใช้งานนะครับ ในแง่ของการจัดการสิ่งแวดล้อมครับ ขยะดูให้ดีนะครับใน area ในวอร์ดของเรานะครับเนาะแยกทิ้งแต่ละประเภทให้ชัดเจนนะครับ การจัดตัวอย่างบรรจุใส่สิ่งส่งตรวจนะครับ บรรจุในอุปกรณ์ที่มิดชิดนะครับ High Touch Area นี่พี่อารีเน้นมากนะครับนะให้ใช้น้ำยาล้างเชื้อทำความสะอาดบ่อยๆนะครับนะหน่วยงานที่มีห้อง positive negative นะครับต้องมีการบันทึกความดันอุณหภูมิความชื้นของห้องนั้นอย่างสม่ำเสมอนะครับเนาะแล้วก็สามารถที่ถ้าเรียกดูก็ต้องเอามาให้เขาดูได้นะฮะน้ำดื่มน้ำใช้มีการตรวจสอบคุณภาพ ผ้าการจัดการผ้าที่ใช้กับผู้ป่วย มีการแยกผ้าตามประเภทนะครับที่ปนเปื้อนลงถังในแต่ละแล้วก็มีจุดใช้งานชัดเจนนะครับ ในการป้องกันแล้วก็การระวังการติดเชื้อของบุคลากรครับก็คือป้องกันการสัมผัสเลือดแล้วก็สารคัดหลั่งงั้นอุปกรณ์ในการป้องกันส่วนตัวคือ พี พี อี ทั้งหลาย ซึ่งไม่ใช่ full ไม่ต้องไม่ต้อง full พี พี อี ทุกคนนะครับ คือการใช้ใส่ถุงมือ แว่นตากาวอันนี้ต้องให้เหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละวอร์ดว่าแต่ละวอร์ดต้องใช้แค่ไหนใช้แค่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องของวัคซีนนะครับแล้วก็ บุคลากรในหน่วยงานควรต้องได้รับวัคซีนตรงตามที่ ทางที่โรงพยาบาลแนะนำนะครับเนาะแล้วก็การติดเชื้อนะครับถ้ามีผู้ป่วยโรคติดเชื้อที่เข้ามารับบริการโดยที่ไม่ทราบประวัติที่ชัดเจนก็ต้องมีระบบการสอบสวนโรคนี่ก็ต้องรีบแจ้งทีม IC นะครับ อันสุดท้ายครับก็คือ มีส่วนร่วมแล้วก็เรียนรู้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับนะครับเนาะนี่ก็ก็โรงพยาบาลทาง IC ก็ฝากมานะครับเนาะว่า ทีมในแต่ละวอร์ดในแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีการติดตามสถานการณ์มาตรการต่างๆ ของส่วนกลางแล้วก็ของโรงพยาบาลให้ชัดเจนนะครับป้องกันตนเองครอบครัวผู้ร่วมงานไม่ให้ติดไม่ให้เกิดการติดเชื้อพูดง่ายแต่ทำยากเนาะเพราะผมว่าในห้องนี้เนี่ยต้องเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติดเชื้อมาแล้วแน่นอนนะครับเนาะนะครับแล้วก็การดำเนินงานของหน่วยงานนะครับนะเมื่อเหตุการณ์ร่วมอันนี้ครับอันนี้ก็มีอะไรฮะก็สนับสนุนเป็นเป็นกำลังใจเมื่อครอบครัวและตัวเองติดเชื้อนะครับเนาะก็อย่าไปว่ากันนะครับของอย่างนี้มันว่ากันไม่ได้ สุดท้ายครับนะครับก็คือต้องลด health associated infection แล้วก็ improve patient แล้วก็ personal safety นะครับโอเคครับของผมคงขออนุญาตจบแค่นี้นะครับสำหรับสองระบบนะครับครับก็ฝากไว้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ขจรศักดิ์นพคุณนะคะ ก็เป็นเรื่องของระบบยา แล้วก็ระบบการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลนะคะ เรายังเหลืออีกหนึ่งระบบ นั่นก็คือระบบสิ่งแวดล้อมในการดูแลผู้ป่วยนะคะ